ถ้านึกถึงหนึ่งในเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดในยุคสงครามโลก เพื่อนๆหลายคนคงรู้กันดีว่าคือเทคโนโลยีของนาซีเยอรมัน เพราะว่านาซีมีโครงการพัฒนาอาวุธที่ล้ำหน้า และมีอยู่หลายโครงการนะครับ แต่ทว่าบางโครงการเป็นเพียงแนวคิดของลุงหนวด มีทั้งโครงการที่ยังสร้างไม่เสร็จ เพราะว่าสงครามสิ้นสุดลงก่อนนะครับ แต่สิ่งที่เราจะมาพูดถึงใน อี พี นี้คือแนวคิดและโครงการที่ล้ำหน้าของนาซี ซึ่งถูกเรียกว่า Wunderwaffe หรืออาวุธมหัศจรรย์นะครับ สิ่งที่ทำให้โครงการเหล่านี้เป็นที่น่าสนใจ คือจุดเด่นที่สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามได้ ถ้าโครงการของลุงหนวดพัฒนาเสร็จสิ้นสมบูรณ์ โครงการแรกมีชื่อว่า Die Glock the Bell แปลมาจากภาษาเยอรมันที่แปลว่าระฆัง โครงการนี้นะครับ จัดว่าเป็นโครงการลับสุดยอดของนาซี เพราะว่าปริศนาของโครงการนี้ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับการพัฒนาและการใช้งาน แต่ทว่าลักษณะของการสร้างเหมือนกับระฆังเหล็กที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งมีการคาดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการทดลองด้านพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า แต่มีทฤษฎีสมคบคิดอาจจะเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลา หรือเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่สามารถสร้างพลังงานได้มหาศาล แต่ทว่าหลักฐานที่แน่ชัดและข้อมูลส่วนใหญ่ถูกทำลายและยังเป็นความลับอยู่นะครับ ถ้าโครงการระฆังของนาซีเป็นจริงตามที่ทฤษฎีเก่า และโครงการพัฒนาเสร็จสิ้นทันเวลา ผลกระทบที่ตามมา นาซีอาจจะมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าหลายประเทศในยุคเดียวกัน หากนาซีมีความสามารถเกี่ยวกับกาลเวลาตามที่ทฤษฎีเก่า นาซีเยอรมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์สำคัญในสงครามได้ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่เกี่ยวกับโครงการนี้เพิ่มเติมข้อมูลได้นะครับ โครงการต่อมามีชื่อว่า Dollar Cannon Schwerer Gustav ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ โครงการนี้คือการสร้างรถไฟที่มาพร้อมปืนใหญ่ จุดเด่นคือขนาดของกระสุนนะครับ เพราะใช้งานกระสุนขนาด แปดร้อย มิลลิเมตร ซึ่งถือเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตัน พร้อมระยะยิง สามสิบเก้า กิโลเมตร พลังในการทำลายล้างของปืนใหญ่ สามารถเจาะกำแพงป้องกันที่มีความหนา เจ็ด เมตรได้ หรือการเจาะทำลายพื้นคอนกรีตที่มีความหนา สามสิบ เมตร แต่ทว่าการใช้งานก็มีข้อเสียด้วยเช่นกัน เพราะว่าปืนและรถไฟมีขนาดที่ใหญ่ ทำให้ต้องใช้ทรัพยากรอย่างมาก ทั้งเวลาในการติดตั้งและการยิงของปืนใหญ่ รถไฟก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน เพราะสามารถถูกโจมตีทางอากาศได้ Dollar Cannon ของนาซีในช่วงสงครามถูกใช้งานจริงในบางภารกิจอยู่นะครับ แต่ทว่าไม่ส่งผลกระทบที่สำคัญในช่วงสงคราม แต่ถ้ามีการใช้งาน Dollar Cannon ได้แบบเต็มประสิทธิภาพ ก็สามารถทำให้กองทัพของนาซีลุกคืบในแนวรบได้เร็วขึ้น โครงการลับต่อมามีชื่อว่า America Bomber Project หรือในชื่อโครงการเครื่องบินทิ้งระเบิดอเมริกา เป้าหมายที่นาซีพัฒนาขึ้นมาก็ตรงตัวเลยนะครับ คือการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกล เพื่อข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งมีเป้าหมายทิ้งระเบิดใส่สหรัฐอเมริกา โดยมีเครื่องบินต้นแบบรุ่น Messerschmitt Mi ยี่สิบหก และ Junkers Ju สาม ร้อยเก้าสิบ โครงการของนาซีมีความต้องการให้เครื่องบินมีพิสัยการโจมตีที่ไกลประมาณ หกพัน กิโลเมตร พร้อมความสามารถในการบรรทุกระเบิดได้จำนวนมาก ปัญหาของโครงการนี้นะครับ ไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ทว่าโครงการนี้ของนาซีกลับทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรมีความกังวลอย่างมาก เพราะถ้าการพัฒนาเสร็จสิ้น กองทัพอากาศของลุงหนวดสามารถโจมตีสหรัฐได้ง่ายขึ้น ซึ่งทำให้สหรัฐอาจจะต้องลดการสนับสนุนยุโรปและการสนับสนุนเอเชีย เพื่อป้องกันการโจมตีภายในประเทศของตัวเอง และถ้ากองทัพของนาซีโจมตีสหรัฐได้โดยตรง อาจสร้างแรงกดดันทางการเมืองที่ทำให้สงครามจบเร็วกว่ากำหนด โครงการลับต่อมานะครับ มีชื่อว่า Silbervogel หรือ Silver Bird เกี่ยวกับการพัฒนาเครื่องบินแรงขับดันแบบวงโคจร ซึ่งเป็นแนวคิดของนักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรียนะครับ จุดเด่นของโครงการสามารถยิงเป้าหมายได้ทั่วโลก และมีความเร็วที่มากถึงมัคยี่สิบ หรือประมาณ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง แนวคิดของ Silver Bird เป็นแนวคิดที่ล้ำยุคเกินไป ที่ก้าวหน้าไปกว่าเทคโนโลยีในยุคนั้น ทำให้การพัฒนาเป็นไปได้ยาก ถ้า Silver Bird ถูกสร้างขึ้นมาจริง จะถือว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลัง และล้ำหน้าที่สุดในยุคนั้น เพราะสามารถโจมตีกองทัพของฝ่ายสัมพันธมิตรได้ทุกที่บนโลก และผลที่ตามมานะครับ เทคโนโลยีอวกาศจะถูกเร่งพัฒนาอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ยุคสงครามโลก โครงการลับต่อมามีชื่อว่า Horten Ho สองสองเก้า หรือ เอส โอ สองสองเก้า คือโครงการเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนของนาซี ซึ่งถือเป็นหนึ่งในโครงการที่โด่งดังที่สุดเลยก็ว่าได้ และถือเป็นเครื่องบินที่ใช้งานเครื่องยนต์เจ็ตลำแรก สามารถทำความเร็วได้ เก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่มาพร้อมการบรรทุกระเบิด หนึ่งพัน กิโลกรัม เอส โอ สองสองเก้า ถูกพัฒนาขึ้นมา และมีต้นแบบที่บินได้จริง แต่ทว่าโครงการนี้เริ่มขึ้นในช่วงปลายสงคราม ทำให้เครื่องบินไม่ถูกพัฒนาต่อและใช้งานจริง แต่ถ้าเครื่องบินทิ้งระเบิด เอส โอ สองสองเก้า พัฒนาเสร็จสมบูรณ์ก่อนสงครามจบลง และมีจำนวนมากพอ ผลลัพธ์ที่ออกมาขับไล่ของฝ่ายสัมพันธมิตรจะไม่สามารถเทียบได้กับ เอส โอ สองสองเก้า ของนาซี ทั้งความเร็วและประสิทธิภาพที่เหนือกว่า เอส โอ สองสองเก้า จะทำให้กองทัพของนาซีกลับมาครองอากาศได้อีกครั้ง ทั้งความสามารถในการขับไล่ พร้อมความสามารถในการบรรทุกระเบิดที่มีน้ำหนัก หนึ่งพัน กิโลกรัม ที่สามารถทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรเสียเปรียบในแง่ยุทธศาสตร์ได้ เพราะว่าไม่มีระบบป้องกันการโจมตีที่ทันสมัยมากพอ โครงการลับต่อมาของนาซีมีชื่อเสียงอย่างมาก คือโครงการจรวด วี ทู ซึ่งเป็นขีปนาวุธแบบแรกของโลกที่มีความสามารถข้ามชั้นบรรยากาศได้ วี ทู คือขีปนาวุธพิสัยใกล้นะครับ คุณสมบัติของ วี ทู สามารถทำความเร็วได้ที่มัค สี่จุดห้า ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยโจมตีอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ผู้ออกแบบ วี ทู คือเวอร์เนอร์ ฟอน บราวน์นะครับ จุดเด่นของจรวด วี ทู ถือเป็นขีปนาวุธแบบแรกของโลกที่สามารถยิงข้ามพรมแดนได้ โดยที่ในยุคนั้นนะครับ ไม่มีระบบป้องกันจรวด วี ทู จรวด วี ทู ถูกใช้จริงในสงครามโลก โดยที่กองทัพของนาซียิงใส่กรุงลอนดอน แต่ทว่านาซีก็ไม่สามารถชนะสงครามได้ ถ้านาซีพัฒนาจรวด วี ทู ให้มีพิสัยที่ไกลกว่าเดิม ทั้งในเรื่องของพลังทำลายล้าง จะทำให้ขีปนาวุธของนาซีสามารถโจมตีและทำลายเมืองสำคัญได้ ตัวอย่างเช่น ลอนดอน นิวยอร์ก หรือมอสโก ผลเสียที่ตามมาในช่วงเวลานั้น ไม่มีระบบป้องกันที่ดีพอ อาจทำให้กองทัพของนาซีเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบในสงคราม ถ้าหากกองทัพของนาซีพัฒนาโครงการเหล่านี้เสร็จสิ้นนะครับ สามารถทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอวกาศ เทคโนโลยีการบินที่ล้ำหน้า กองทัพของนาซีอาจจะเป็นฝ่ายที่ชนะสงคราม แม้ว่าเทคโนโลยีของนาซีมีความก้าวหน้ากว่าสหรัฐและยุโรปในช่วงเวลานั้น แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับเยอรมันมีทรัพยากรที่จำกัด ในขณะเดียวกันถูกโจมตีอย่างหนัก และเกิดความขัดแย้งภายใน แต่ถ้านาซีมีเวลาและทรัพยากรมากพอ ประวัติศาสตร์โลกอาจจะเปลี่ยนไปอย่างมาก แนวคิดเหล่านี้นะครับ แสดงให้เห็นถึงขีดจำกัดของมนุษย์ที่มีความพยายามในการเร่งเทคโนโลยี เพื่อจะได้เป็นฝ่ายที่ครอบครองโลก เพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับเทคโนโลยีของกองทัพนาซี หากการพัฒนาเสร็จสิ้นและถูกสร้างขึ้นมาจริง โลกของเราจะเป็นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ในส่วนไหนที่เราพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดเพื่อนๆเพิ่มเติมได้นะครับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้ และเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ